จริงๆตัวดิฉันเองนะคะคาะใรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นอย่างมากแล้วก็ต้องขอโทษในนามของรัฐบาลด้วยนะคะว่าก็จะทําให้ให้ดีที่สุดนะคะว่าไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ,ะใช่ใช่ก็เพราะว่าเมื่อวานอยู่ที่ที่ที่ร้านพะลูุตรงนั้นพอดีเนาะก็เลยไม่อยากไม่อยากสัมภาษณ์ตรงนั้นนะคะคิดว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ก็เอะจะพูดในเรื่องของเอที่คดีตักใบใช่ไหมคะที่นะคะจะสนใจกันนะคะก็เออ จริงแล้วเนี่ยอย่างคดีนี้เองนะคะก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นนะประมาณ20ปีที่แล้วนะคะแล้วก็อ,อที่ผ่านมาเนี่ยก็จริงก็ได้กลับไปไปดูข้อมูลตัวเลขหลายๆอย่างมานะคะก็จริงเป็นเหตุการณ์ที่ตัวตัวดิฉันเองเห็นเหตุหการณ์นี้ก็รู้สึกรู้สึกเสียใจยนะคะกับกับผู้ที่มีผลกระทบทั้งหลายแล้วก็เห็นว่ารัฐบาลตั้งแต่สมัย 20ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการออกมาแสดงความเสียใจนะคะมาขอโทษไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลตั้งแต่ท่านนายกทักษิณน,นะคะมาถึงท่านนายกสุรยุทธ์นะคะแล้วก็ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะก็ออกมาแสดงความเสียใจแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์นี้นะคะแล้วก็มีการได้ชดเชยจ่ายค่ายาไปแล้วนะคะแล้วก็จริงๆตัวดิฉันเองนฐานะนายกรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยก็รู้สึก เสียใจกับเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นอย่างมากแล้วก็ต้องขอโทษในนามของรัฐบาลด้วยนะคะว่าก็จะทําให้ให้ดีที่สุดนะคะว่าไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะแล้วก็เออ,อย่างประเด็นที่ในเรื่องของตัวกฎหมายเองนะคะ <S <S ก็ไม่พวกเราก็ไม่ไม่ได้มิ่งนอนใจนะคะก็มีการส่งคำถามไปนะคะให้กฤษฎีกาอันนี้ก็จะมาอ,อ,อ่านให้ฟังนะคะตอนแรกเนี่ยที่เราเ มีเอ,อเรื่องเรื่องคดีเนี้ยนะคะแล้วก็มีขออนะีาตปรับนิดนึงตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลานะคะที่ผ่านมาก็ทางทางสำนักง,งานตำรวจแห่งชาติเองนะคะแล้วก็รัฐบาลก็ก็ไม่ได้ที่นอนใจก็เร่งรัดเรื่องนี้นะคะแล้วก็เออ่เราก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเนี่ยก็ได้ทํางานได้ได้เร่งรัดในพิเศษต่างๆที่ที่จะต้อง ที่จําเป็นทุกอย่างนะคะแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ได้คุยกันเรื่องผลสรุปต่างๆแล้วก็ถามว่ากฎหมายเนี่ยจะทํายังไงได้บ้างสิ่งที่ได้คอมเมนต์มาแล้วก็เราจะทํำยังไงต่อทําได้หรือไม่อะไรบ้างนะคะในเรื่องของออ,ออกการออกพรกรเราก็เลยมีการส่งไปถามนะคะว่าสามารถทําอะไรได้บ้างเมื่อพิจารณาเข้าหลักการของกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะตามตามระธรรมและมูลแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ย สำนักงานนะคะคณะกรรมการเกฤษฎิกาเห็นว่าอันนี้ขออ่านเป็นาภาษากฎหมายให้ฟังก่อนนะคะเดี๋ยวสรุปให้ฟังทีนึงกรณีไม่เข้าหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการจาพระราชกําหนดมาตรา172และมาตรา174ส่วนเนื้อหาที่เป็นการต่ออายุความเฉพาะคดีอันเป็นมาตรากฎหมายขึ้นเพื่อเป็นการบังคับใช้แก่คดีดังกล่าว เป็นการเฉพาะไม่ได้มองขยายอายุความในคดีลักษณะเดียวกันเป็นการทั่วไปจึงไม่สอดคล้องกับมาตรา26วรรค2ทั้งยังอาจเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลตามมาตรา27วรรค3ของรัฐรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและ หลักกฎหมายอาญาสากลสรุปนะคะก็คือไม่ไม่เข้าเกณฑ์ในการออกพระราชกําหนดนะคะตามรัฐธรรมนูญอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางทางเราก็ได้ส่งไปถามกิษฎิกาว่าทําอะไรได้บ้างนะคะในเรื่องของกฎหมายค่ะแต่ก็รำนะคะว่าสุดท้ายนี้แล้วเนี่ยก็ก็ขอให้ให้ให้ทุกคนนะคะรูมทางของรัฐเองคอนเนี่ยก็ก็ตระหนักถึงความรุนแรงท,ที่ที่เกิดขึ้นนี้นะคะก็จะ ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วก็อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่สงบสุขนะคะไม่อยากให้ทุกฝ่ายต้องเกิดกความขัดแย้งซึ่งกันและกันนะคะก็ขอให้ทุกคนพยานอย่างเต็มที่ในเรื่องนี้ค่ะรัฐก็พยายามอย่างเต็มที่เช่นกันค่ะอันนี้มีใครมีคําถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะค่ะอืม จริงก็อย่างที่ตอบไปแล้วเมื่อกี้นะคะในเรื่องของเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าจริงแล้วทางรัฐบ,บาลเองก็ไม่นิ่งนอนใจเมื่อมีหมายสาหรือะไรก็ตามเนี่ยกับทางหน่วยงานของความมั่นคงเองหรือตำรวจเองเนี่ยก็ทํา อย่างเต็มที่นะคะในการที่จะจะดูแลหรือว่าออกค้นหาหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคดีก็ทําอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้อย่างในเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะข่าวของในปัตตานีถูกไหมคะอันนี้ก็ได้รับรายงานจากทักวยหน่วยความมั่นคงนะคะแล้วก็ของเจ้าการตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะว่าจริงก็ยังไม่มีไม่ไม่ไม,ไม,ไม,ไม่ไม่ได้มีผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้รับบาดเจ็บอะไรนะคะแต่ว่าก็ไม่อยากให้ โยงเรื่องความรุนแรงนี้กับการเมืองนะคะก็ไม่อยากให้มันเกิดความเอรุนแรงขึ้นอีกค่ะก็ไม่อยากให้โย,ยงเรื่องนี้จริงๆแล้วเรื่องความปลอดภัยของทุกคนในประเทศมีความสําคัญนะคะ<ม>เพราะฉะนั้นเอง,องตอนนี้เนี่ยทางทั้งหน่วยงานความมั่นคงเองทั้งอย่างกลาโหมที่ได้คุยกันเนี่ยก็ดูแลเรื่องอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะคะก็ในเรื่องนี้ก็พยายาม

เ,เป็นนายกมนตรีเองก็รู้สึกเสียใจ20วปีที่แล้วคิดว่านายกหลายๆท่านที่ผ่านมาค่ะก,ก็ก็คงรู้สึกเช่นเดียวกันเพราะว่าทุกคนก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะเราก็ได้มีการเยียวยา ทุกอย่างไปแล้วก็แสดงความรับผิดช,ชอบในส่วนที่ทําได้เพราะฉะนั้นเองค่ะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าดิฉันก็จะทาหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเช่นกันก็ไม่อยากให้ความรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะก็อยากให้ทุกคนช่วยกันด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ก็มันไม่ใช่เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าจะเกิดความสามัคคีได้ก็ต้องอาศัยทุกๆฝ่ายร่วมมือกันเพื่อจะให้เกิดความ สงบสุขนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของดิฉันเองในส่วนของรัฐบาลอะไรที่ทําได้ก็ทําอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะและจริงก็อยากให้พี่น้องประชาชนทุกๆคนไว้ใจนะคะว่ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็อยากทําให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจและให้บ้านเมืองได้สงบสุขนั่นก็คือเป้าหมายสําคัญะคะ่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าทุกระดับตั้งแต่รัฐบาลของทักษิณเองจนผ่านมาเนี่ยเกิดความรับผิดชอบเกิดขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันในหลายฝ่ายได,ได,ได้ได้เกิดขึ้นแล้วแน่นอนว่าในสมัยนี้โดยฉันเองก็คงต้องทําหน้าที่ให้ดีที่สุดในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะโดยที่ก็สุดความสามารถถ้าพื้นที่ตรงไหนมีประเด็นอะไรก็จักแจง ในการดูแลแต่ละพื้นที่ไปถามว่ากังวลมากขึ้นไหมมันไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะมันเป็นเรื่องของประเทศชาติมันเป็นเรื่องของ,อาอง,ของอการดูแลทุกๆคนในประเทศเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยไม่ว่าจะหัวข้อไหนก็คงต้องต้องดูแลอย่างเต็มที่ในทุกๆเรื่องค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่อยากให้โยงกับประเด็นการเมืองในทุกๆเรื่องนะคะเพราะว่าในเรื่องของตัวปากใบเองเนี่ยก็ได้ได้ไดรับการพูดคุยการเยียวยานะคะไปก็ทุกคือคิดว่า,ค,วาคิดว่าทุกคนก็พยานยอย่างสุดความสามารถในการดูแลปัญหาดูแลจิตใจตรงนี้นะคะซึ่งเป็นสิ่งสําคัญในเรื่องอ,งอื่นๆเองเนี่ยก็ไม่อยากให้ อะไรอย่างอื่นๆที่ไม่ใช่คดีนี้นะคะเป็นตัวเสริมว่าจะทําให้เกิดความรุนแรงอันนี้ก็ขอขอให้ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นล้กันค่ะกาความของผู้โจทที่เป็นคนยื่ฟ้องค่ะตอนนี้กำลังมีการหารือว่าเพื่อจรบรของประเทศไทยได้็อาจจะมีการจรบรสาที่อีการฟ้องางโดค่ะในฐานะรัฐบาลในเมื่อคดีที่ีแล้วอ่ะจะมีหน้าที่อไรค่ะเอ่ออย่าง,อย,างอย่างคาดีนี้ที่ แล้วก็เราก็เห็นแล้วว่าคดีมันเป็นยี่สิบปีนะคะจนถึงทุกวันนี้ก็เพิ่งมเีเหตุการณ์ฟ้องร้องเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันก็มันก็มีหลายประเด็นหลายองค์ประกอบด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ตอ,อบได้แค่นี้นะคะ่ะตอบได้แค่นี้จริงๆว่ามันก็คิวสารก็ทําหน้าที่แล้วก็ได้ตัดสินไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วยนะคะาาไม่ได้ยินอะไร ก,ออก็เดี๋ยวต้องมาพิจารณากันนะ,นะคะก็เรื่องมันเรื่องตอนนั้นเนี่ยต้องดูก่อนว่าตั้งตอนนั้นเขาจบแบบไหนในยี่สิบปีที่แล้วที่ที่ได้เยียวยาในทุกๆครอบครัวที่ได้รับผลกระทบผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะได้รับการเยียวยาตอนนั้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเมีอะไรไหมเพิ่มเติมที่เราจะสามารถพูดคุยหรือว่าทําอะไรได้เพราะแน่นอนว่าจิไม่ไม่ได้อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ,นะคะเพราะฉะนั้นก็ก็พูดคุยได้ค่ะ โอ้ยแน่นอนค่ะท,ทุกทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะคือก่อนจะมีเรื่องเรื่องนี้ที่ฟ้องกันขึ้นมาใหม่ด้วยซ้ำนะคะหรือว่าพูดถึงขึ้นมาเนี่ยต้องไปทุกพื้นที่อยู่แล้วนะคะหาเวลาเหมาะสมแล้วก็เรื่องของสถานที่ด้วยว่าจะไปที่ไหนยังไงก่อนหลังเอ่อ คิดว่าทุกฝ่ายจะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะคณะกรรมการทั้นนั้นก็ต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่เช่นกันเพื่อให้เกิดความสมบสูรต่อไปค่ะรัฐบาลก็เช่นกัน,น,น,นเรื่อง,องไหน,นคะเออไม่ไม่ไม่ได้มีความขึ้นหน้าอะไรนะคะแต่ก็บอกว่าทำอย่างเต็มที่อยู่แต่ยังไม่ไม่ไม่ได้มีคำตอบเพิ่มเติม คงต้องพูดคุยกันนะคะตอนนี้ก็ไม่ใช่คือตอนนี้ก็อ,อย่างที่อย่างที่เห็นว่าเราออกจากพักเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไม่ไม่ที่คุยเนี่ยยังไม่มีใครที่ที่ได้คุยกับกับท่านพิสารเลยนี่ไม,ม่ใครคุยก็เดี๋ยวลองดูว่าจะยังไงแต่แน่นอนว่าอังจริงนะว่าประเด็นที่สําคัญอ่ะมันไม่อยากให้ไม่อยากให้เกิดเรื่องอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่สามารถเจรจาพูดคุยได้ต้องทําอยู่แล้วนะไม่มีทางที่จะเออกลับมาว่ากันหรือไม่ค่ะคือต้องต้อง ต้องมีการมูฟอยู่แล้วนะคะที่จะต้องคุยหรือว่าพยายามทําให้เอ,อย่อปัญหาลง,ะค,ะรรง,งค่ะในเรื่องของเครดิตดักบะะเบิลยเนี่ยค่ยยะ,คะปรึกษาตลอดค่ะปรึกษาแล้วก็ถามด้วยว่าตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแล้วทําไมจบไปแล้วกลับมาอีกวันนี้อะไรเงะะี้ยค่ะก็คุยคุย คุยค like oh oh. hmm. so ุยหมดค่ะคุยหมดเพราะว่าจริงก็อยากได้ความคิดเห็นจากหลายๆฝ่ายด้วยแล้วก็หลายๆหลายๆช่วงอายุด้วยนะคะอันนี้เราไม่มีคําถามอะ่นเล้ใช่ไหมใครนะคะคุณจะอ๋อคุนค่ะค่ะอืมก็ต้องต้องเป็นไปตามกระบวนการเขาอะนะคะทางทางกฎหมายจริงๆก็ต้องก็ต้องบ้าไปตามนั้นอะไรจะ ให้มันเป็นตามกฎหมายไปนะคะถ้าเขาโดนไก mm ็ hmm. ต้องว่าไปตามนั้นอืม mm hmm. ค่ะมเราี้วบอกว่าต้องอสมยที่ต้องถาม่ได้ใานล้ราร้เราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะคะเอ่อปัญหาหรอ <c oughs> มันต้องใช้เรื่องจริงอะคะ่ะค่ะ แค่นั้นนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ